เอฟ ซี ดูนะคะว่าใครอยู่ในนี้ ใครแอบมุดเข้าไปอยู่ในผ้า ฮะ แม่เอาคลุมโซฟาไว้ หนูแอบมุดเข้าไปอยู่ข้างในลูก ใครเอ่ย ลงมาเลย ออกมาเลย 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 ใครเอ่ย อ่า ถุงทองอยู่นี่ ก็แสดงว่าไม่ใช่ถุงทอง แล้วใครอยู่ในนั้น ออกมาเลย ใครอยู่ในนั้น หืม ใครซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่ม ฮะ ใครเล่นซ่อนแอบกับแม่ออกมาเลย ใคร ใครออกมาเลย ออกมาทางนี้เลยลูก ออกมาดูซิ ออกมาดูซิจะเป็นใครออกมา ออกมาลูกออกมา ออกมา ออกมา เร็วๆ เอฟ ซี รอดูอยู่ลูกว่าเป็นใคร ฮะ น้องเพิ่งจะเข้าไปไม่นานนะคะ พอดีแม่หันไปเจอพอดี ออกมาลูกออกมา ออกได้ไหม ออกได้ไหมลูก ออกได้ไหม ออกได้ไหมลูก ฮะ ออกได้ไหมลูก ออกได้ไหม ออกมา หาทางออกอยู่ค่ะ ออกมาลูกออกมา ออกมาเร็ว เร็วเร็ว ออกมาดูเร็วว่าใครเป็นใคร หืม ออกมา ไม่ต้องมุดไปทางโน้น ออกมาลูก แม่คิดว่าน่าจะเป็นทองสุกนะคะ เพราะทองทิวเขาจะชอบไปอยู่ชั้นสอง ออกมาลูกออกมา เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอฟ ซี รอนานนะเนี่ยลูกออกมาเร็ว หืม มุดมุดมุด มุด ออกมาลูก ออกมาเร็ว ไหนใช่ทองสุกไหมเนี่ย น่าจะใช่ค่ะ น่าจะเป็นทองสุก ออกมาลูกมาเร็ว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  เร็วเร็ว ออกมาเร็ว นี่ทองสุกจริงด้วย ฮะ เล่นอะไรในนั้นน่ะลูก หืม ไปมุดเล่นอะไรในนั้น แต่ก็หายใจไม่ออก อ้าว ทองคิวมาเล่นด้วย ถุงทองก็มาเล่นด้วย นี่ไง นี่ไงลูก นี่ทองคิวมา เออ น่ะ เล่นข้างนอกดีกว่า หายใจปลอดโปร่งดีกว่านะลูกเนาะ เล่นข้างในมันหายใจไม่ออกนะ เฉลยแล้วนะคะ เอฟ ซี คือทองสุกนะคะ ทองสุกเป็นคนมุดเข้าไปอยู่ใต้ผ้าค่ะ คราวหน้าหนูจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ บอกสิลูก คราวหน้าหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ